สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรับชมการให้บริการของทางเทศบาลนครพิษณุโลกของเรา พร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยครับ
เทศบาลนครพิษณุโลก มุ่งมั่นบริการบริหารโปร่งใส สานสายใยปวงประชา รักษาสิ่งแวดล้อม ในส่วนของงานบริการประชาชนของเทศบาลนครพิษณุโลกมีดังนี้ ในส่วนของงานบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสจะทำหน้าที่ในการให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการบริการประชาชน รวมไปถึงการให้บริการชำระภาษี อาทิ ภาษีโรงเรือน ภาษีบำรุงท้องถิ่น ชำระค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเช่า และค่าธรรมเนียมอื่นๆ สำนักการช่าง มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับสำรวจออกแบบ ควบคุมการก่อสร้าง ให้คำปรึกษาทางกฎหมาย การควบคุมอาคาร รวมไปถึงการซ่อมแซมถนน ไฟฟ้า การตัดกิ่งไม้ในทางสาธารณะ และการบำรุงรักษาท่อระบายน้ำสาธารณะ และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย สำนักการคลัง ในส่วนของงานบริการจะมีหน้าที่รับชำระภาษีค้างชำระ ภาษีบำรุงท้องถิ่น ภาษีบ้าน ภาษีป้าย ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง รวมไปถึงการชำระค่าเช่าค่าธรรมเนียมอื่นๆ ฝ่ายทะเบียนราษฎร์มีหน้าที่ในการให้บริการตอบปัญหาและให้ข้อมูลด้านงานทะเบียนและบัตร ดังนี้ 1. งานทะเบียนราษฎร์ เช่นการแจ้งเกิด แจ้งตาย แจ้งย้ายที่อยู่ การขอเลขที่บ้าน การแก้ไขรายชื่อ เพิ่มชื่อในทะเบียนบ้าน 2. งานทะเบียนทั่วไป เช่น การจดทะเบียนสมรส การจดทะเบียนหย่า การจดทะเบียนรับรองบุตร การเปลี่ยนตัวอักษร รวมไปถึงการเปลี่ยนชื่อสกุล 3. งานบัตรประจำตัวประชาชน เช่น การขอทำบัตรครั้งแรก กรณีบัตรหาย หรือกรณีบัตรหมดอายุ ชำรุด และการขอตรวจสอบหลักฐาน 4. ข้อมูลอื่นๆ เช่น ข้อมูลเบื้องต้นต่างๆ ของกระทรวงมหาดไทย หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กองสวัสดิการสังคมมีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการสังคมสงเคราะห์ การส่งเสริมสวัสดิภาพเด็กและเยาวชน การพัฒนาชุมชน การจัดระเบียบชุมชน การจัดให้มีและสนับสนุนกิจกรรมศูนย์เยาวชน การจัดส่งเสริมประเพณีท้องถิ่น และงานสาธารณะ การให้คำปรึกษาแนะนำหรือตรวจสอบเกี่ยวกับสวัสดิการสังคมและปฏิบัติงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
หากท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ ขอบคุณครับ